สวัสดีค่ะ ตูนนะคะ Nail by Chayanis ค่ะ วันนี้นะคะ ตูนได้รับหน้าที่นะคะ พาลูกค้าทุกคนมาทัวร์ร้านใหม่แล้วก็มาดูขั้นตอนวิธีการเดินทางนะคะ ไปร้านใหม่ว่าจะสะดวกง่ายขนาดไหนนะคะ ลูกค้าแล้วร้านใหม่นะคะ ต้องบอกเลยว่าใหม่ใหญ่ปังของเยอะมากนะคะ ทางเรานะคะจะเริ่มต้นจากต้นถนนรามอินทรานะคะ ก็คือซอยรามอินทราสิบเอ็ด โดยลูกค้าที่นั่ง บี ที เอส มานะคะ ก็สามารถลงได้ที่สถานีวัดพระศรีหรือว่าสถานีราบสิบเอ็ดค่ะ แต่ว่าตูนเนี่ยแนะนำให้แนะนำให้ลงเป็นสถานีราบสิบเอ็ดดีกว่า เพราะว่าจอดรถง่ายกว่า แล้วก็ไม่ต้องเดินไกลด้วย สถานีวัดพระศรีคือมันมันจะไกลไปหน่อยนะคะทุกคน สามารถนั่งรถเมล์สาย เก้าห้า หรือว่า หนึ่งห้าศูนย์ มาได้ค่ะ สองหกก็ผ่าน โดยเรานะคะจะเริ่มต้นที่วงเวียนหลักสี่ค่ะ มาทางถนนรามอินทราไปทางมีนบุรี รถตู้นะคะ ลูกค้าก็นั่งจากจตุจักรมามีนบุรี หรือว่าปากเกร็ดมีนบุรีได้เลยค่ะ แล้วก็ในอนาคตนะคะ เราจะมีรถไฟฟ้าผ่านหน้าร้านด้วย แต่ว่าจะต้องเป็นเดือนพฤศจิกายนนะคะ ปลายปีนี้นี่เอง เดี๋ยวตูนจะแนะนำวิธีการเดินทางไปด้วย เราออกเดินทางกันเลย ไปค่ะ เริ่มต้นที่ต้นถนนรามอินทราเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน แล้วก็ขับไปเรื่อยๆค่ะ ตรงไปทางมีนบุรีนะคะ ร้านเราเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนพื้นที่นะคะ ที่อยู่ในถนนรามอินทราอยู่แล้ว เขาก็จะเรียกกันกมหนึ่งกมสองกมสามกมสี่อะไรอย่างเงี้ย ร้านเรานะคะก็คือกมเจ็ดนั่นเองค่ะ หรือว่าซอยรามอินทราหกสิบเจ็ดนะคะ อยู่ซอยเดิมเลยแต่ว่าไม่ลึกนะคะ อยู่ต้นซอยตอนนี้นะคะเราก็เลี้ยวเข้ามาในซอยรามอินทราหกสิบเจ็ดแล้วค่ะ แล้วก็ถึงร้านพอดีเลยค่ะทุกคน ร้านจะอยู่ซ้ายมือนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าตลอดทางอะคือมันมาง่ายมากๆเลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวเราลงไปดูกันเลยค่ะว่าในร้านเนี่ยจะมีของอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างนะคะ แล้วก็ของเนี่ยจะเยอะจะถูกราคาดีขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนสีเจลค่ะ สีเจลนะคะมีทั้งขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ให้เลือกนะคะ โดยแบรนด์มีทั้งหมดกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สีด้วยกัน สีสวยมากทุกคนดูสิ สีสวยมากๆเลยดู ราคาดีมากนะคะ ขวดเล็กเนี่ยอย่างเงี้ยคือแบบสามสิบอะทุกคน สามสิบ คือมันแบบถูกมาก ขวดใหญ่ก็คือ เก้าสิบห้าบาทนะคะ ตัวนี้เป็นเกรดดีมากเลย คือสีแน่นมากมากๆค่ะแล้วก็ยังมีอีกหลายแบรนด์ให้เลือกนะคะ ด้านนี้เลย จะมีของมิลานนะคะ สีธรรมดาเราก็มีค่ะ แล้วก็มีของออร์แกเนล มีขวดส้มนะคะของใจโกะค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแบบขายแยกเนาะ เป็นกากเพชรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนต่างๆ top base เอยอะไรเอย นี่ค่ะ เราก็จะมีพวกของตกแต่งกระจุกกระจิกแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยนี่แค่ตลับละเจ็ดสิบห้าบาทเองอ่ะคนเจ็ดสิบห้าบาทถูกมาก อันนี้นะคะอันนี้ของตกแต่งเยอะมาก นี่นะคะก็มาถึงโซนแปรงค่ะ โซนแปรงโซนผงนะคะ แล้วก็จะมีพวกของตกแต่งเงินทองอะไรอย่างเงี้ย พวกจิวอะไรอย่างเงี้ย ก็มีให้เลือกเยอะมาก ทุกคนดูตรงนี้คือมันแบบปัง ดูดิ คือมันมีเยอะมาก จิวแบรนด์ก็มีนะคะทุกคน คือแบบใคร รักงานแบบแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ย คือมาได้เลยปัง ปังมากๆจริงๆ ใครที่ซื้อเซตนี้นะคะ ก็จะสามารถได้แผ่นเนี้ยไปตั้งหน้าร้านได้เลย คือมันแบบปังอ่ะทุกคน เซตเนี้ยคือแถมเครื่องอบ แถมแบบแถมเยอะอะ แถมเครื่องอบ แถมสมุดอีกสองเล่ม แล้วก็แบบสีได้ต้องร้อยเจ็ดสิบสีคือคุ้มอะ คุ้มแบบโคตรคุ้ม แล้วเดินมาทางนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสีขายยกเซตทั้งหมดค่ะ สีก็คือน่ารักมากๆ ดู ตัวนี้จะเป็นสีไซรัปนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ น่ารักมาก งานเกาค่ะ สายเกา สายเกาห้ามพลาดเลย ตัวนี้ก็จะเป็นชาร์จสีที่แถมให้กับเซตใหญ่เมื่อกี้นะคะ สำหรับใครที่ชอบแบบโทนแบบผู้ดีผู้ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเซตนี้ไหมยังไง ก็ต้องเซตนี้เลย คือสีจะแบบว่าแบบสีผู้ดี สีแบบทึบๆนิดนึง สีดูแพงอะไรอย่างนี้ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเซตสีธรรมชาติเหมือนกัน ดูดู มันจะแบบ เล็บธรรมชาติ ชมพูธรรมชาติ เอ๊ะ ฉันไม่ได้ทำมาอะไรอย่างนี้ ด้านนี้กันนะคะ ก็จะเป็นเครื่องอบค่ะ เครื่องอบเล็บนะคะ เราก็จะมีให้เลือกหลายๆแบรนด์ด้วยกันนะคะ มีตั้งแต่ เก้า วัตต์ไปจนถึง หนึ่งร้อยสิบ วัตต์เลย ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเพิ่มเครื่องดูดฝุ่น เซตต่ออะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้คือแบบ represent มาก เซตต่อ โพลีเจล ทุกคน คือได้เป็นเล็บแบบต่ออะไรเงี้ย คือแบบต่อปุ๊บยาวปั๊บ ง่ายมาก มี top base ให้นะคะ แล้วก็มีพวกน้ำยาเกลี่ยอะไรเงี้ย มีเครื่องอบให้ด้วย เซตเนี้ยแค่ ห้าร้อยเก้าสิบ เอง ขอบอกเลยว่าถูก ถูกมากนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเจลแบบปากกาค่ะ สีเจลแบบปากกานะคะ ก็จะแบบเปิดมาแล้วก็แบบสามารถทากับมือเราได้เลย คือมันแบบโคตรง่ายอะ แบบหมุนด้านล่างนะคะ เราก็สามารถทาได้เลยสำหรับมือใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาสามารถทาได้ง่ายๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเล็บปลอมค่ะ โซนเล็บปลอมต่อเล็บนะคะ เล็บ พี วี ซี อะไรอย่างนี้นะคะ มีทุกทรง บอกเลยว่ามีแทบทุกทรง อย่างดีก็มีนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่า บางโคนหนาปลาย คือสำหรับใครที่ต่อกับเล็บลูกค้าจริงๆแบบช่างอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ คือมันตอบโจทย์มากๆเลยอะตัวเนี้ย คือตัวนี้ตอบโจทย์มาก กล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ สำหรับอันที่เป็นถุงๆแบบนี้หกสิบห้าบาท ใครทำเล็บปลอมขายคือดีนะคะ ประหยัดต้นทุนมากนะคะ แล้วก็สามารถทำได้หลายชุดมากๆเลยค่ะ กาวติดเล็บปลอมนะคะ เราก็จะมีให้เลือกหลายแบบด้วยกันนะคะ เราก็จะมีพวกของตะไบกระจุกกระจิกนะคะ ลูกค้าสามารถขายเป็นแพ็คได้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นพวกชาร์จสีสำหรับที่ลูกค้าไปทำเองค่ะ โอ้มีเครื่องเจียด้วยคนเครื่องเจียเล็บนะคะ คือมันจะมีให้เลือกหลายตัวนะ คนก็จะแบบเออมีเลือกอะไรอย่างนี้ สามารถ test ได้หน้าร้านนะคะ เขามีของจริงให้ test ได้หน้าร้านเลย ตัวนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ สำหรับใครที่หัดทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแบบใส่ถ่านนะ เก้าสิบเก้า บาท ถูกมาก ตรงนั้นก็จะเป็นโซนของสติกเกอร์ติดเล็บนะคะ แล้วก็ tattoo ติดเล็บค่ะ ลายยิ้ม ลายยิ้ม ลายยิ้มคือมามากเลยคือน่ารักเนาะ อันนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของสปานะคะ ตรงนี้เป็นพวกเม็ดแว็ก หม้อแว็ก พาราฟินค่ะ แล้วก็ถุงมือพาราฟิน ถุงเท้าพาราฟินอะไรอย่างเงี้ย ใครที่แบบอยากทำสปาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มีให้ลูกค้าเลือกนะคะ ตอบโจทย์มาก มีพวกน้ำยาล้างเล็บ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ล้างค่ะ น้ำยาล้างอ่ะก็จะมีเป็นแบบแกลลอนแบบขวดอะไรเงี้ย มีหมอนรองมือแล้วก็มีพวกอุปกรณ์ล้างเล็บต่างๆนะคะ ที่มีให้เลือกลูกค้าเนี่ยเลือกได้หลายวิธีว่าเออแบบอยากล้างวิธีไหนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยากใช้ฟอยล์ไหมอยากใช้เป็นตัวหนีบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็จะได้มีโอกาสได้เลือกสินค้าเยอะมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ ราคาคือดีสุดๆไปเลยค่ะค่ะ เราก็ได้ชมร้านกันไปคร่าวๆแล้วนะคะทุกคน ใครที่ไม่สะดวกมาหน้าร้านนะคะ สามารถสั่งออนไลน์ได้นะคะ โดยช่องทางหลักที่สามารถสั่งได้ก็คือ ไลน์ นะคะ Facebook ไอ จี แล้วก็ Shopee ค่ะ เราจะขึ้นลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวลูกค้าดูชื่อร้านนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปดูได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ โดย Shopee นะคะ เราจะมีการแจกโค้ดส่วนลดมากมายนะคะ แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นต่างๆ ทั้งหน้าร้านและออนไลน์เนี่ย เราจะอัปเดตผ่าน ไลน์ แล้วก็ Facebook ค่ะสำหรับสถาบันไหนนะคะ ที่ต้องการมาเป็น partner กับเรา โดยนำผลิตภัณฑ์นะคะ ไปจัดเซตสอนให้นักเรียนต่อนะคะ สามารถมาดีลเป็น partner กับเราได้โดยตรงเลย และของทางร้านเรานะคะ ก็จะส่งเซลล์นะคะ ไปดูว่าเออประมาณนี้จะได้ rate ราคาส่งประมาณไหน ถ้าลูกค้าคิดว่าราคาหน้าร้านนะคะ ถูกแล้ว รับรองได้ว่า rate ราคาที่ดีลกับสถาบันเป็น partner เนี่ย ถูกกว่าเดิมอีกหลายเท่าเลยค่ะ ต้องบอกก่อนว่าในท้องตลาดเนี่ยผลิตภัณฑ์สำหรับทำเล็บเนี่ยหลายๆร้านก็ขายเหมือนกันแหละ ทุกคนก็จะเห็นได้จากการเปรียบเทียบเนาะก่อนที่เขาจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออมันก็มีหลายร้านให้เลือกแต่ทำไมต้องเป็นร้านเราเพราะว่าร้านเราอะค่ะแนะนำผลิตภัณฑ์ด้วยความจริงใจลูกค้าเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลือกผลิตภัณฑ์ได้เองคือเหมือนกับว่าเราจะแนะนำข้อดีของทุกๆตัวให้ลูกค้าได้มีโอกาสได้ตัดสินใจถ้าลูกค้าเดินเข้ามาถามว่าสีไหนดีสุดของทางร้านทางร้านก็จะตอบไม่ได้ว่าสีไหนดีที่สุดมันแล้วแต่การใช้งานเราจะถามลูกค้าก่อนว่าลูกค้าเน้นงานแบบไหนคะลูกค้านำไปใช้งานแบบไหนลูกค้ามีงบเท่าไหร่เราก็จะถึงจะแนะนำว่าเออตัวนี้น่าจะตอบโจทย์นะตัวนี้น่าจะตอบโจทย์นะเราจะไม่ยัดเยียดผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้าว่าโอเคตัวนี้มาใหม่เอาไหมคะอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นแบบการยัดเยียดการขายของเราอะค่ะจะขายจากความเข้าใจผลิตภัณฑ์จริงๆพอเราเข้าใจผลิตภัณฑ์แล้วเราก็จะแนะนำลูกค้าได้ว่าเออตัวนี้มันเหมาะกับเขาอย่างเจลต่อเนี่ยมันมีหลายแบบมากๆเลยทุกคนคือมันมีแบบเป็นสิบยี่สิบแบรนด์เลยแต่ว่าแบรนด์ไหนล่ะที่เหมาะกับลูกค้าคนนี้เหมาะกับการต่อแบบนี้ลูกค้าคนหนึ่งชอบเจลต่อแบบเนี้ยอีกคนนึงไม่ชอบผมไม่แห้งเลยค่ะอีกคนนึงชอบเจลต่อแบบเนี้ยคือเขาคือเขาจะมีความชอบไม่เหมือนกันช่างแต่ละคนจะมีความเข้าใจผลิตภัณฑ์ไม่เหมือนกันทีเนี้ยเราก็เลยต้องศึกษาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ว่าตัวไหนมีจุดเด่นยังไงเพื่อที่จะแนะนำลูกค้าได้ถูกและลูกค้าของเราก็มีสองกลุ่มนะคะทุกคนคือมันจะมีทั้งช่างแล้วก็เป็นคนที่ทำเล็บเองทำโดยตรงนะคะแล้วก็เหมือนหัดทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะเน้นการแนะนำการให้ความรู้การเข้ามาในร้านเราอ่ะไม่ใช่แค่แบบว่าเข้ามาซื้อของแล้วก็ไปแต่ว่าเราจะแบบแนะนำผลิตภัณฑ์แต่ละตัวอย่างละเอียดไปด้วยนะคะเหมือนแบบคือไม่ได้เรียนอะแต่ก็แบบคือมาขอคำแนะนำเราได้คือเราพร้อมที่จะยินดีที่จะแบบให้คำปรึกษานะคะทุกๆคนเลยไม่ว่าจะทางช่องทางออนไลน์หรือว่าหน้าร้านนะคะแอดมินก็พร้อมที่จะตอบคำถามนะคะค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นร้านใหม่ของเรานั่นเองค่ะใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะสามารถแวะเวียนมาหากันได้ค่ะร้านเราเปิดตั้งแต่ สิบโมงไปจนถึง สองทุ่มนะคะลูกค้าโดยขยายเวลาเปิดปิดนะคะจากเดิมที่เปิด แปดโมงครึ่งถึง หกโมงครึ่งนะคะก็กลายเป็น สิบโมงถึง สองทุ่มด้วยกันค่ะสำหรับใครผ่านไปผ่านมาแวะมาเจอกันได้ค่ะตูนรอเจอทุกคนอยู่นะคะบ๊ายบาย